สวัสดีค่ะท่านผู้ชมก็มาต่อด้วย Outlast สอง part ที่ สอง กันเลยค่ะ มีคนถามว่าทำไมคลิปสั้นเอ่อเมื่อไหร่จะจบ มันคือยังไงอ่ะกลัวคนดูเบื่อนะคะ ก็เลยเอาสั้นๆ ก็ต้องขอบคุณคนที่รับชมนะคะ เสียงจอภาพเป็นยังไงติชมได้นะคะ คอมเมนต์ข้างล่างเลยนะคะ เดี๋ยวจะตอบให้ฟังนะคะ เรามาถึงสองผัวเมียชื่อลินกับแบล็กนะคะ เดินทางมาหาข่าว คือครั้งหนึ่งเนี่ยเจอผู้หญิงท้องแก่นะคะ เดินเท้าเปล่าบนถนนใกล้ทางหลวงนะคะ เรายังไม่รู้สาเหตุนี้นะคะว่าทำไมเลยต้องให้สองคนนี้มาหาข่าวที่นี่แล้วเรานั่ง เครื่องเฮลิคอปเตอร์มานะคะ แล้วก็มาทำข่าวนั่นเองเนาะ คือ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อเรื่องนะคะ ในการเล่นของพี่นีน่านะคะ อาจจะแปลไม่เป็นทางการนะคะ ผิดยังไงยังไงก็ต้องขอโทษจริงๆนะคะ เพราะว่าไม่เก่งนั่นเอง ในการเล่นเรื่องผีหรืออะไรเงี้ยนีน่าไม่เก่งเลยนะคะ ขอบอก แล้วก็กลัวสุดยอด ถ้าเกิดยังแหกปากเสียงดังอะไรยังไงก็ต้องขอโทษด้วยนะ ทนทนดูไปก่อนเนาะไม่ว่ากัน โอเค เดี๋ยวเราไปดูเนื้อเรื่องกันเลยค่ะ เดี๋ยวเฮ้ย เฮ้ยนั่นใครอะ เฮ้ยจ้องสตาเป็นมันอันอุ้ย อุ้ย เราไม่ได้อยู่คนเดียวนะคะเนี่ย คือมีคนในหมู่บ้านงั้นเหรอ ที่เราติดเกาะว่างั้นล่วงมาแล้วเจอใครประตูเปิดไม่ได้อยู่แล้วเป็นของธรรมดานะ มีรถเด็กเล่นด้วยนะคะ เดี๋ยวลองตะแคงแป๊บนี่คือการเอาแบบหลบหักของเรานะคะ ใช้มุมกล้องเนาะยังไม่เก่งต้องขอไปด้วยเฮ้ยมืดอะ ทำไมมันมืดอย่างนี้ วัวนั่นน่ะวัวตาย คือเราไม่เข้าใจนะว่าทำไมวัวมาตายตอนนี้ แล้วก็มีเอ่อตุ๊กตาเต็มไปหมดเลยเฮ้ยเดี๋ยวมีคนมองเดี๋ยวเดี๋ยว หลบไว้แป๊บนึงเออเออเฮ้ยใครอ่ะไม่เอาช่วยเราด้วย อย่าทำเราเราบาดเจ็บ เฮ้ยเลือด เฮ้ยตุ๊กตาเด็กด้วย เออแต่เราไม่เข้าใจทำไมมีเลือดอุ้ย แล้วก็มีเด็กด้วยไม่เข้าใจมีตุ๊กตามีอะไรพวกนี้ไม่เข้าใจอ่ะทำไมอ่ะ ป๊อกป๊อกป๊อกเฮ้ยพวก โอ้โหเฮ้ย ฮัลโหลใครอยู่ไหม ประตูเปิดไม่ได้เป็นของธรรมดานะ เฮ้ยเราเข้ามาที่ไหนเนี่ยปิดด้วยเรียบร้อยเข้ามาในบ้านแล้ว โอเคเจออะไรอ่ะโอ้ my god ต้องอ่านนะพ่อที่รักหลวงพ่อให้พร ฉันกับการจินตนาการและฉันแน่ใจว่าศัตรูของฉันกำลังใกล้เข้ามาฉันขัดพื้นในห้องดาเนียลตอนนั้นมีเสียงเพลงประสานในหัวของฉันและฉันแน่ใจว่ามันคือสิ่งที่ฉันได้รับฉันได้เห็นสิ่งมีชีวิตกับแสงสว่างของพระอาทิตย์ที่แผดเผาฉันรู้สึกมีพลังพิเศษคือการให้กำเนิดปีศาจแสงแดดส่องมาที่ฉันทำให้ฉันขยับตัวไม่ได้และหายใจไม่คล่องฉันได้มองเห็นตัวเองเมื่อปีที่แล้วกับดาเนียลที่ตาบอดกำลังร้องไห้ฉันขยับตัวไม่ได้จนต้องตื่นขึ้นมาแล้วพบว่าตัวเองเปียกด้วยน้ำไคลฉันรู้สึกเจ็บปวดเหมือนมีอะไรในตัวฉัน ทำให้ฉันกลัวฉันพยายามทำตามคำสอนความกลัวคือเพื่อนรู้สึกเหมือนจะดีขึ้นเมื่อสัมผัสกับสิ่งที่อยู่ในท้องมันคือมารหัวขนขัดกับศาสนาของพระเจ้าลีซ่า ฮะ อะไรนะ ลีซ่าเป็นคนเขียนนะคะ แล้วก็นางท้อง คือท้องยังไงอะท้องกับพระเจ้าอะ หมายถึงนอนกับบาทหลวงหรือเปล่า งงอะอันนี้เราอยู่ในบ้านนะคะเดี๋ยว เปิดประตูเข้าไปอีกได้เหรอ โอเคมันมีอีกช่องนึงนะ คือเราไม่เข้าใจเปิดเข้าไปในห้องอ๋อนี่ห้องกินข้าว โอเคคือนางท้อง เดี๋ยวได้ผ้าพันแผลคือ เดี๋ยวเรามองเห็นตัวเองด้วยได้สองอันแล้วมีฐานด้วยนะเออไม่ติดพุงนะได้แล้วสองอันอุ้ยไม่น่าเปิดแรงเลยอ่ะ อุ้ยเลือดเปิดไฟแป๊บมันมองไม่เห็นน่ะคือเราต้องหาฐานไฟนะคะฉายเนาะแล้วเราคือถ้าเกิดพลาดไปเนี่ยหาไม่เจอนี่จบเลยนะเปิดเข้าไปได้ปะ ไม่ได้นะ ขอรอบๆแล้วกันเฮ้ยนั่นอะไรอ่ะ
That's...
คือมันต้องถ่ายเฮ้ยนั่นอะไรมีรูปกับตุ๊กตาตุ๊กตาหมีด้วย มีของเด็กๆงั้นเลยอ่ะมันคืออะไรเราไม่เข้าใจ เออภาพบูชาเหรอคือเด็กตาย แล้วเอาของมาบูชา โอ้ยให้มันได้อย่างนี้ดิประตูเปิดไม่ได้เปิดหน้าต่างก็ได้วะเฮ้ย โอ้ my god เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นไอ้นกบ้านี่เขาอยู่ในบ้านได้ไงแล้วปีนออกมาเต็มเลยโอ้ my god หัวใจจะวาย เฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นเข้าบ้านไม่ได้ กำลังจะเข้าเข้าได้แล้วโอ้โหมีคนเต็มเลยอะไรเนี่ยมีเทียนแล้วก็ มีคนคลั่งไคล้ศาสนานะจุดเทียนไว้อ่านหนังสือธรรมะโอ้โหสุดยอดก็ดีอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวเทียนยังเปิดอยู่เลยอ่ะไม่มีคนอยู่แต่เลือดบนที่นอนเต็มเลยอ่ะเปิดเข้าไปได้ไหมได้ดิ โอ้ my god เฮ้ยช่วยด้วย เราออกได้ไหมอ่ะออกได้ดิ โอ้ย โอเคค่อยๆออกเมื่อกี้พรวดพลาดออกไปอ่ะดับไฟแป๊บหนึ่งประหยัดฐานนะ เฮ้ยมีช่องไปได้ด้วย โอเคเราลอดช่องนี้ไปแล้วกัน ดีนะที่มีไฟมองเห็นอยู่เฮ้ยประตูปิดเองอะเมื่อกี้ โอ้ my god เดี๋ยวเราเปิดแป๊บหนึ่ง โอ้ยดูเสียงดิเสียงดนตรีอะ ดูเหมือนจะเดินตามเรามาเป็นกองดังอุ้ยแล้วมีไม้กางเขนตามทางเต็มเลยอะ คือไม่เข้าใจว่าทำไมถึงมี เฮ้ย ใครตามข้างหลังมาโอ้ my god อย่าตามเรามาเลยแล้วทำไมเราเดินช้าวะเนี่ยเดี๋ยวมันถึงสักทีดีเดี๋ยวหมอบแป๊บหนึ่งลองลอง เฮ้ยอะไรเนี่ยสแตนเนสอะไรเนี่ย
Satanas Magnificate.
นกจะร้องทำไมเนี่ยคือเป็นทางเข้าอุโมงค์เหรอมีคนตามป่ะไม่มีนะ โอเคลงไปข้างล่างดิ ไม่อยากไปเลยอ่ะไม่อยากลงอ่ะ ใส่ฐานแป๊บหนึ่งโอ้ยเข้าไปข้างใน เฮ้ยอะไรอ่ะ โอเคเอ้ยเจออะไรเนี่ย เลือด เฮ้ยแล้วนี่อะไรอ่ะ โอดครวญของการพดุงครรภ์เด็กกำลังจะออกมาเตรียมมีดไว้หมอตำแยกำลังทำคลอดแม่ที่คลอดมันศาสนาพระเจ้าได้สร้าง ให้ที่ช่วยไว้ถูกแขวนไว้ในฮุกโฮลาล่าโฮลาล่าในการรอคอยได้มาถึงแล้วพรุ่งนี้เลือดของมันกำลังจะเกิดขึ้นลืมมันซะเราได้รับการยกเว้นเด็กกำลังจะโตร่างกายฟื้นฟูเร็วเด็กกำลังจะโตถูกส่งออก มาจากนรกอุ้ยอเลเซียนเรียกร้องมีดที่แหลมคม คุกเข่าสวดมนต์ดีใจกับมัน โอ้ my god
God.
โอ้ my god นี่มันอะไรอะ ศพเด็กเหรอ คือปีศาจที่เกิดมาในท้องนะคะแล้วหมอตำแยที่เขียนเอาไว้เมื่อกี้ บอกว่า ต้องฆ่าเด็กนะคะคือเป็นปีศาจออกมานั่นเองแล้วเด็กที่กองเมื่อกี้ที่ตายอ่ะ เฮ้ยรถมาขยับได้เดี๋ยวก่อน ใจเย็นเออไปต่อดีกว่าไม่อยู่แล้วจ้า งั้นเด็กพวกนี้ที่อยู่แถวนี้ถูกฆ่าตายเพราะเอ่อเป็นมารศาสนางั้นเหรอ โอเคเราข้ามไปได้ไหมอ่ะไม่ได้ก็ลอดช่องไปดิเออ ใจเย็นใจเย็นพวกเดี๋ยวเดี๋ยว ศพเด็กทั้งนั้นเลยเมื่อกี้อ่ะหมายถึงเด็กทารกถูกฆ่างั้นเหรอ อะไรอ่ะ เสียงนางตามมา นี่ใจช่วยด้วยใจเย็น เฮ้ย เสียงผู้หญิงอ่ะ เธออยู่ไหนนี่ สวดมนต์เหรอ เฮ้ยเจอทาน หยิบดิ เรียบร้อยใจเย็นพวก เฮ้ย โอ้โหทำไมมันมืดอย่างนี้นี่ โอ้ my god เสียดายทานอ่ะเป็นคนงกอ่ะไม่ค่อยเปิด เฮ้ยมีกองไฟด้วยเอ้ยแสดงว่าคนเพิ่งอยู่เฮ้ยเฮ้ยเจ๊โอ้ยเจ๊เจ๊ อะไรอ่ะตัวอะไรอ่ะเอ้ย my god วิ่งดิอยู่ทำไมไปแล้วจ้าช่วยด้วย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 ช่วยเดี๋ยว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 เธอไม่เอาไม่ตามไม่เล่นโอ้ยอย่าอย่าอย่าโอ้ my god โอ้อย่า โอ้เรียบร้อยคือดนตรีค่อยชั่วแล้ว แสดงว่าหายไปแล้วนะคะอุ้ยเสียงตกใจเสียงเท้าตัวเองอะ โอ้ my god มันคืออะไรอะเมื่อกี้อะ โอ้ my god เด็กตายหมดเลยเหรอที่หมู่บ้านหลังนี้ เฮ้ยหาทางเข้าไม่ได้ช่วยด้วยมันมืดมากเลยอ่ะเสียงดนตรีก็เหมือนจะสวดมนต์นะ เข้าได้ไหมอ่ะประตูเฮ้ย ไม่ได้อ่ะทั้งปีอ่ะ เข้าหน้าต่างดิเรียบร้อย โอเค เข้ามาแล้วปิดด้วยดิจะเหลือเหรอ โอเคเข้ามาในบ้านแล้วอันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ ผ้าพันแผลมีเยอะแล้วอยากได้ถ่านนะเออนี่ไงเรียบร้อยเข้ามาบ้านคนอื่นไม่ดีนะ เฮ้ย ออกไม่ได้อ่ะ โอเค เรามาทางนั้นน่ะต่างจะออกประตูได้ไง ออกตรงนู้นไม่ได้ออกตรงนี้ก็ได้วะ โอเค เลื่อน ค่อยๆ ค่อยๆ นะ ค่อยๆ บอกตัวเอง ใจเย็น โอเค ไม่ อุ๊ย มีใครอยู่หรือเปล่า <gasps> มืดนะมืดมืด เดี๋ยวใจเย็นขอไปทางซ้ายนะ โอ้ my god ทางออกไม่มีเลยอะ ทำไงดีอะ เฮ้ย ตรงไหนวะเนี่ยทางออกเนี่ย เดี๋ยวรอด ปีนไปได้มั้ย อันนู้นอะไรอะ อ๋อมีช่อง อ๋อนี่ไง โอ้ my god มีทางเข้าไปข้างในด้วย อุ้ย โอ้ย เสียงอะไรอะ <gasps> ว้าตกใจหมดเลย ยายแก่ตามมาเหรอ ใช่นางตามมาเมื่อกี้โหมโลงมาก โอ้ my god อันนี้อะไรเนี่ยเราเจอ โอ้ยเหนื่อย ตกใจเมื่อกี้ อะไรนี่เราต้องเลื่อนใช่ไหมหรือไง โอเค เดี๋ยว เอาทำไมมันไม่มา งง เดี๋ยวใจเย็นนะคะ ยัง คือเป็นคนที่เล่นจอยนะ แล้วมาเล่นมาอ่าอะไรอะเมาส์ก็เลยไม่ค่อยจะไอ้นี่เท่าไหร่นะ ขึ้นได้ไหมอ่ะ ได้ดิ โอเค โอ้ my god โอ้ god เราถึงไหนแล้วเนี่ย โอเค เอ้ย เจอกระดาษด้วยขึ้นมาข้างบนแล้ว <gasps> อ่า อ่านใช่ไหม โอเค บทที่แปด Ares เอ่อ Listen ประชาชนทำสงครามในพื้นที่ของลูกชายข้า ในพื้นดินของฉันมันล้างเป็นป่า แต่เราก็เก็บเกี่ยวเมล็ดพันธุ์เอาไว้แล้ว การต่อต้านเลบิโลนและอาซิเซียนไรและโรมก็ไม่เป็นผล ทำให้แพ้พวกมุสลิม ความล้มเหลวนี้ทำให้เกิดสงครามศาสนาขึ้น เพราะพวกคนที่ทรยศในเวลานั้นถูกประกาศขึ้นจากชาวยิวลีซี่ ริชเคลียนนะคะ ลูกชายมีย่าเขียนคำว่าเจเรมีกำลังร้องไห้บนหน้าของเขา คำว่าทำนายผิดพลาดบาทหลวงเชื่อฟังความอัปยศนี้ และพวกผู้คนชอบที่จะเป็นแบบนี้ เรียนรู้จากมันโอเอเซคี หัวใจของฉันเป็นของเธอ อย่าลบรอยบนใบหน้า เป็นรูปของเจเรมีร้องไห้ เป็นสายเลือด ซาลิเวียนนะคะ โคลสเขียนไว้บนธงคำว่าเอเซนคลีนเป็นอมตะตลอดกาล กับมีดที่คมกริบได้สลักบนดนคำว่าไอบนดวงตาของเขา อุ้ย โอ้โหร่วง โอ้ย โอ้โห โอ้ my god โคตรเจ็บเดี๋ยวหาแว่นตาแป๊บหนึ่ง โอ้ my god กำลังคืออ่านไม่ทันนะคะแปลแป๊บหนึ่ง
Oh, Jesus!
อุ้ย
Who?
พระเจ้าคุณต้องการเขาเหรอ เอาเขาไป ให้
God wants me dead?
โอ้ my god พระเจ้าต้องเห็นฉันตายงั้นเหรอ
Okay.
คือแบบว่าตอนที่เราตกเครื่องบินแล้วเราไม่ตายคือพระเจ้าไม่ต้องการเห็นเราตายเหรอหรือว่าอยากให้เราตาย คือมันต้องมีเหตุผลใช่ปะล่ะที่พระเจ้าจะดูตอนที่เราตายอ่ะเอองง แต่เราก็ลุกได้นะไม่ตายตกเครื่องบินขนาดนั้นไม่ตายนี่ไม่รู้จะพูดยังไงนะแต่ว่ามันก็อาจจะเป็นผลตรงที่ว่า พระเจ้าไม่ต้องการให้เราตายนั่นเองเนาะไม่รู้เดี๋ยวดูกัน ไปไหนต่อเนี่ยช่วยด้วย ช่วยด้วยโอ้ my god เพื่อนเขียนไอ้นี่มารอแป๊บหนึ่งนะใจเย็น อะไรเนี่ย ถ่านก็จะหมดบ้าเอ้ย คือเดี๋ยว ปิดไฟดิ ไม่ไปต่อได้ไหม กลัว กลัวยายแก่เมื่อกี้มันไล่เรามา โอ้ my god คือต้องออกประตูนี่ใช่ไหมหน้าต่างดิ เฮ้ยใจเย็นนะ ถ่านหมดได้ยังไงวะเนี่ยงงอะเราไม่ได้ใช้ซะหน่อย ที่ไหนเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็นถ่ายแป๊บ โอเคเรียบร้อย เออลองไปแอบดูดิเห็นเขาแอบกันแล้วได้ผลเราลองมั่งดีกว่า โอเค ไม่เห็นมีประโยชน์คือมันก็ต้องเห็นว่าเวลาเราเข้าอ่ะใช่ปะอ่ะโชว์โชว์ออกออกเข้าเข้าลองดู คือถ้าเราเข้าไปมันก็จะเห็นเราอยู่แล้วแล้วเราออกอ่ะก็ต้องเห็นอยู่แล้วยังไงก็ตายอย่างเขียดนะ เดี๋ยว อุ้ยโอเคเข้าบ้านคนอื่นไม่ดีนะ คือมันจำเป็นต้องเข้าป่ะคือถ้าเราเอ่อเปิดไมค์นะคะเราจะสามารถไปตามเสียงได้นะคะเออ นี่ไงเปิดแล้วนี่ไง โอเคเราได้ยินเสียงนะเราสามารถไปตามเสียงนี่ได้อะเลิศอะเปิดหน้าต่างแป๊บ คือเราจะออกใช่ไหม ออกหน้าต่างไหมอะไม่ออกดีกว่าปิดแล้วกันเรียบร้อยปิดก่อน โอ้ย คือแล้วเขาปิดหน้าต่างก็ต้องปิดประตูป่ะเฮ้ยแต่ลองลองเปิดข้างนอกดีกว่าเฮ้ยไม่มีแล้วมั้งไปแล้วมั้งเฮ้ยได้ยินเสียงอยู่ใกล้ๆอะเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยมันอยู่นี่ปิดประตูล็อกด้วยช่วยด้วยเฮ้ยทำไงวะเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยมันจะพังเข้ามาตายแล้วหาที่หลบเฮ้ยเฮ้ยใต้เตียงได้ไหมไม่ได้เออเพ่นแล้วจ้าเปิดประตูออกดิโอ้ย เดี๋ยวเฮ้ยดีนะหน้าต่างเปิดทันโอ้ my god เหนื่อยโอ้ my god จะบ้าตายโอ้หัวใจจะวายใจจะขาด โอเค เราเข้ามาบ้านอีกหลังไงโอ้โหชาม ไม่ลงไม่ล้าง โอ้ย มันไปแล้วมั้ง เปิดไปได้ไหม เออมันไปแล้วแหละ โอเค เฮ้ย เมื่อกี้มันไปทางนู้นน่ะ รอดนะ รอดเลย โอ้ my god เราต้องโดนวนตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะไม่ให้มันเห็น แต่นีน่าไม่ขออ่านคำศัพท์ข้างล่างนะคะ เอ่อ เป็นคำที่พวกเขาพูดกันเมื่อกี้ก็คือเหมือนอ่าจะเป็นเสียงอ่าไมโครโฟนนะคะ หรือที่มัน ที่กล้องมันเก็บเอาไว้นะ เราจะไม่แปลนะคะ จะแปลก็ต่อเมื่อตัวเราเองแล้วก็อ่านหนังสือเท่านั้น หรือว่าอ่านกระดาษนะคะ เฮ้ย รอด โอเค ไหนทั้งคนไหนทั้งยายป้านั่นเราต้องมานั่งวิ่งหนีเหรอเนี่ยโอ้ย คือออกมาไกลแล้วคงไม่มีอะไรนะ บ้านเราเข้าไม่ได้ด้วยตรงนี้ไม่เข้าใจเหมือนกันนะเดี๋ยวตรงไปเรื่อยๆมีอะไรไหมอ่ะ อุ้ย โอ้ยแสบตาเอ้ย อย่าทำเราเลยเฮ้ยปวดหัวมากเลยอ่ะเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดไฟอยู่ไหนเปิดเปิดเปิดแป๊บหนึ่งมันมืดมากเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งขอเปิดหุ้ย เป็นกันหมดดิเนี่ยดูดิ เฮ้ยไปดีกว่าช่วยด้วยเฮ้ยเจอกระดาษเดี๋ยวเราต้องอ่านใช่ไหมเนี่ย ที่รักขอร้องพยายามเข้มแข็งไว้พ่อบอกเราในทุกสมัติเอ่อสมรรถการนะคะเพราะพระเจ้ามาหาเราให้เราเห็นตอนที่เราฝันถึงสถานการณ์เช่นนี้เราต้องเชื่อฟังเท่านั้นถ้าเกิดจินตนาการร้ายแรงขึ้นภาพหลอนขึ้นต่อหน้าต่อตาเราต้องทนทุกข์กับมันเป็นเวลาที่โหดร้าย สวรรค์อีกภพหนึ่งพระเจ้าจะไม่ทิ้งเราพระเจ้ารักเราฟิลิป อุ้ยเราเจอโบสถ์เราต้องถ่ายด้วยนะคะ โอ้ my god มึงจะพูดได้ยินเสียงเนี่ยทำไมเฮ้ยเราได้ยินเสียงลินเมื่อกี้ เราต้องถ่ายโบสถ์เอาไว้นะคะลินต้องอยู่ในนั้นแน่เลยอะ โอ้ my god นางอยู่ไหนนี่ เราหาทางเข้าไม่ได้นะเราเข้ายังไงอะ โอ้ my god มันน่ากลัวเออนี่เจอช่องแล้วลินอยู่ไหน โอ้เราเข้ามาได้แล้วนะคะ มันน่ากลัวมากอะโอ้ my god เดี๋ยวใจเย็น โอเค ลิน เสียงลินร้องเฮ้ยเราต้องไปช่วยนางไม่ได้แล้วเราต้องทำอะไรเรามันต้องทำอะไรกับลินแน่ๆเลยก็คือเหมือนกับแบบกำลังทำพิธีสวดมนต์นะทำอะไรลินสักอย่างนึงเนี่ยเราต้องรีบไปช่วยนาง นี่ไงทางเข้าโอเคเข้ามาแล้วกระดาษ โอเคนะคะอ่านแป๊บหนึ่งบทที่สิบเอ็ดประตูนรกเปิดแล้วขณะนี้ยังเป็นกลางคืนอยู่หมอตำแยทำการเปิดประตูด้วยมีดหมายถึงกำลังทำคลอดอยู่นะคะและศัตรูตัวนั้นกำลังถูกกักขังเข้าจู่โจมหัวใจของนักเรียนอ่าซันซันลีเวนนะคะชื่อวันนะคะ เวนทรยศต่อพระเจ้าพวกเขาลับๆและทำลายความเชื่อใจของเอ่อซันลีเวนนะคะเว้นเป็นปีศาจในตัวทั้งเกลียดพระเจ้าและไม่ชอบพระเจ้าพูดกับศัตรูและเป็นพวกเดียวกันชักใยให้เป็น แวนอะไรละทิ้งพระเจ้านะคะกับคนที่เขารัก เลือกที่ถอนตัวไปเนาะ พระเจ้าบอกว่าปล่อยให้คนนอกรีตไป พวกเขาจะได้รับความทรมานนะคะ จากอีกภพหนึ่งหลังจากตายแล้ว คือประตูเปิดได้เราออกไปเลยดิออกได้ไหมอะเออออกได้ดิ จะสวดมนต์อะไรกันตอนนี้เนี่ยรินอยู่ไหน ประตูเปิดโอ้ my god ทางไหนเนี่ย คือมองไม่เห็นน่ะ โอ้ my god ที่ไหนนี่ โอ้ลิน เอามาให้ฉันทุกอย่าง เอามาให้ฉันเอามาให้ฉันเอาเด็กมาให้ฉันอะไรเยอะ เฮ้ยกุญแจเออได้กุญแจด้วยแล้วเอาไปเปิดทางไหนอะตอนนี้เดี๋ยวอย่าพึ่ง เฮ้ยทั้งเสียงร้องเราต้องหาเลนให้เจอคือเราต้องถ่ายภาพเก็บเอาไว้ในนี้ใช่ไหม เออกระดาษเมื่อกี้ทุกอันที่ที่เราถ่ายไว้นะคะมันเก็บกระดาษเอาไว้โอเค เสียงอะไรเนี่ย โอ้ย ใครร้องเจอกระดาษข้างล่างอะไรเนี่ยเอาถึงพ่อที่ฟังอยู่ขอร้องให้เล่าเรื่องที่น่ากลัวหวังว่ามันจะไม่ใช่ความจริงอย่างน้อยก็มีคนฟังก่อนตะวันตกดินเว้นมาหาฉันและเสนอ เสนอให้อธิบายไม่หมดเขาทำตัวแปลกๆเหมือนคนมีความลับแล้วก็ลามกกับฉันฉันรู้ว่า เว้นเป็นยังไงฉันกลัว เขาไม่มาตามคำชวนและไม่อธิบายว่าทำไมแล้วอีกทั้งในใจ พ่อ เขาบอกว่าเขาเจออยู่ที่หนึ่งที่พ่อตามหาไม่เจอ เว้นสนใจในร่างกายฉัน ฉันเลยบอกให้เขากลับไปในตอนค่ำฉันคิดว่า นดมีความเชื่อที่เข้มแข็งส่งคนมาสอดแนมในความลับนี้ฉันเป็นคนทรยศและดูหมิ่นศาสนาฉันหวังว่าพ่อคงจะช่วยฉันได้ ฉันกลัวเหลือเกิน คือจากรัฐนะคะรัฐเป็นคนที่ทรยศพระเจ้านะคะก็คือหลวงพ่อนดนั่นเอง หลวงพ่อนดเป็นพระที่เอ่อเชื่อถือศาสนาที่ อะไรอะเรียกว่า เอ่อรุนแรงมากนะคะก็แบบเชื่อในศรัทธาคือศรัทธาแรงมากว่างั้นเถอะ คือนางเขียนถึงพ่อนะคะเรางงก็ตรงที่ว่าอุ๊ย ไอ้บ้าเอ้ยกำลังจะหนีบ้าเอ้ยหาทางไม่เจอ คือความเชื่อของพระเจ้าที่ผิดนะคะแล้วก็ไปหลงเชื่อกับเว้นนะคะ แล้วก็ตามเว้นไปนะคะแล้วนางกลัวความผิดอันนี้นะคะ ก็ เฮ้ยเข้ามาแล้วขึ้นข้างบนได้นี่โอ้โหมีห้องด้วย โอเค ได้ห้องแล้วขึ้นมาแล้วเฮ้ยฮัลโหลมีใครอยู่ไหม My God ลิน เหมือนเป็นห้องบาทหลวงใช่ไหมเราออกไปได้ไหมอะไม่ได้นะ โอเคในเมื่อไม่ได้ก็ขึ้นข้างบนแล้วกัน คือเว้นทรยศพ่อนดนะคะแล้วเอ่อรัฐก็เป็นพวกเดียวกับเว้นนะคะเชื่อเว้นเนาะ โอเคเจอกระดาษอีกอันนึง อะไรเนี่ย หน้าที่สิบเอ็ด เจ็ดอะไรคือคือมันเป็นคำหยาบนะฮะหอยนางรมอะไรอย่างเงี้ยประตูนรกเปิดแล้ว เร็วๆนี้ก่อนหน้านี้สายลมยังคงติงไหวหลวงพ่ออวยพรคำว่าฟัก แล้วตอนกลางคืนรวมมาถึงมีดคมจิบของหมอตำแย ซาตานถูกขังในนรกถึก ออกมาเฮ้ยเดี๋ยวทำไมมันเหมือนข้อความอันเก่าอ่ะหรือเก็บข้อความไว้ทั้งหมดรวมกันมันซ้ำนะคะ ซ้ำที่เราอ่านมาคือเราไม่เข้าใจโอเคนะคะ เดี๋ยวขอจบ part นี้เจอกัน part หน้านะคะอย่าลืมกดติดตามนะคะหรือกดกระดิ่งเนาะน่าจะได้เอ่อไม่พลาดเอ่อ part ต่อไปขอบคุณคนที่ติดตามนะคะเดี๋ยวพอแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ